สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านแหลมที่อำเภอเมืองจังหวัด Samut Sakhon นะ ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือภาพสตรีทอาร์ตนะสังเกตว่าสถานีรถไฟบ้านแหลมตอนนี้บริเวณกำแพงนะครับผมก็จะมีภาพวาดต่างๆสีสันสวยงามนะบริเวณรอบๆสถานีเลย สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาชมความสวยงามนะของภาพวาดสตรีทอาร์ตที่สถานีรถไฟบ้านแหลมเราก็มาเริ่มนะบริเวณริมแม่น้ำท่าจีนกันเลยนะที่สะพานที่จะไปชมป่าชายเลนนะซึ่งตอนนี้สะพานก็กำลังมีการปรับปรุงซ่อมทำอยู่นะ ก็เดี๋ยวเสร็จยังไงก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ก็ภาพสตรีทอาร์ตนะเราเริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้นะก็มาชมกันนะสำหรับในส่วนของ ริมแม่น้ำนะครับผมก็จะมีการวาดเป็นภาพฝูงปลาทูนะนี่แหวกว่ายตลอดแนวนะ ก็มีความสวยงามนะ ภาพวาดต่างๆเหล่านี้นะครับผมก็จะสื่อถึงวิถีชีวิตของชาว Samut Sakhon นะ เราก็มาเริ่มชมกันนะว่าวิถีชีวิตของ Samut Sakhon เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับก็มีการวาดอย่างสวยงามนะเป็น อันนี้ก็เป็นแม่ปลาทูนะแล้วก็มี พี่ป้าน้าอานะครับผมส่วนด้านท้ายก็อาจจะเป็นลูก <laughs> ก็ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะจังหวัด Samut Sakhor เนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ ผู้คนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำงานเกี่ยวกับการประมงนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีวิถีชีวิตส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับเป็นชาวประมงแล้วก็ค้าขายอาหารทะเลนะ เดี๋ยวเราไปชมกันทางด้านสถานีรถไฟนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณริมทางรถไฟนะตรงนี้ก็สุดปลายชานชาลานะครับผมก็มีแป้นปะทะ ทางกำแพงทางด้านหลังก็จะมีภาพวาดนะอันนี้ก็เป็นป่าชายเลนนะเป็นต้นโกงกางที่มีลักษณะเป็นรากที่โค้งลงน้ำนะครับผมทางด้านใต้นี่ก็จะมีฝูงปลาอยู่ เราก็จะมาเดินชมกันนะ ทางด้านนี้ก็จะมีเต่าทะเลนะครับผมแล้วก็ปลาหมึก เป็นภาพวาดที่สวยงามนะทางด้านนี้ก็มีขบวนรถไฟจอดอยู่นะรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลอง ส่วนทางด้านขวาก็เป็นตัวอาคารสถานีนะตอนนี้ นะมีผู้โดยสารนั่งรอรถอยู่ รอขึ้นรถนะ นี่ครับภาพวาด มีเต่าทะเลนะมีปลาหมึกยักษ์ โอ้สวยงามมากๆนะ ในส่วนของทางนี้นะครับก็มีภาพชาวประมงนะกำลังหย่อนเบ็ดอยู่นะ <laughs> ทางด้านใต้ก็มีพวกสาหร่ายทะเลนะหลากสีสันสวยงาม ส่วนทางด้านนี้ก็มี เรือประมงนะครับผมเขียนว่า Tha Chalom ก็อย่างที่บอกนะเป็นวิถีชีวิต เหมือนกับคำขวัญของจังหวัด Samut Sakhor นะเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ นี่ก็จะมีฝูงปลานะครับผม เราก็เดินดูนะ ทางนี้มีภาพวาดปลาวาฬนะครับ นี่เราก็ใช้ความพยายามนะเดินเลาะๆริมรถไฟนะครับผม อ่าไม่นอกจากมีปลาแล้วนะก็ยังมีปูอ่ามีปู อ่าทางด้านนี้นะครับผม ในส่วนของทางนี้เนี่ยก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกเรือประมงต่างๆนะที่ทำการประมง ในจังหวัด Samut Sakhon นะเขาก็สื่อออกมาเป็นภาพวาด ในส่วนของทางนี้นะก็ เป็นภาพวาดของท่าเรือท่าฉลอม ซึ่งผมก็เคยรีวิวนะนั่งรถไฟไปแม่กลอง ทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ ชาวจีนนะ ก็จะมีเชิดมังกรนะแล้วก็ วิถีชีวิตดั้งเดิมของ Samut Sakhon นะครับผมเป็นรถสามล้อถีบ ส่วนทางนี้ก็เป็นรูปหัวรถจักรไอน้ำนะแล้วก็มีป้ายเขียนท่าฉลอม นี่นะครับ ทางด้านริมสุดนี้ก็มีรูประฆังรถไฟนะแล้วก็เป็นรูปตั๋วรถไฟสมัยเก่า แต่มีตั๋วปลาด้วยนะเนี่ยอาจโอ้ก็เพิ่งเคยเห็น โอ้สุดยอดจริงๆส่วนตั๋วแข็งนี้นะก็เป็นตั๋วตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบมาเรื่อยๆจนถึงตั๋วที่เราใช้ในปัจจุบันนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูทางนี้กันต่อนะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นวัดแหลมสุวรรณาราม ทางด้านนี้ก็เป็นรูปรถดีเซลรางสายแม่กลองในสีปัจจุบันนะเวอร์ชันปัจจุบันก็เป็นสี เขาเรียกสีสีนกแก้วนะสีเหลืองคาดแดงแล้วก็มีสีเขียวคาดอยู่ มีสแตมป์นะราคาสองบาทเป็นรูปหัวรถจักรไอน้ำ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกรถดีเซลรางในสมัยเก่าๆนะผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลสักเท่าไหร่ หลายๆหลายๆท่านอาจจะพอรู้นะก็มาแบ่งปันกันได้ ตรงนี้ก็รถจักรไอน้ำผมเรียกรถจักรป่องกระโถนนะเพราะว่าลักษณะป่องเนี่ยมันมันใหญ่ๆป้อมๆขึ้นมา นี่นะครับผมก็มาสุด มาสุดแค่นี้นะบริเวณสตรีทอาร์ตที่สถานีรถไฟบ้านแหลม แล้วก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังจอดอยู่ ขบวนนี้ก็จะรอออกจากสถานีบ้านแหลมนะครับผมในเวลาบ่ายโมงครึ่ง นี่เป็นบรรยากาศนะสถานีรถไฟบ้านแหลม ก็เป็นภาพวาดสตรีทอาร์ตสวยๆที่เก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของสถานีรถไฟที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะครับผม ใครมีเวลาและโอกาสก็ มาสถานีบ้านแหลมนะแล้วก็มาถ่ายภาพกับภาพวาดสวยๆต่างๆเหล่านี้ได้นะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ